ภาพรวมโครงการเนี่ยในส่วนของงบประมาณเนี่ยเราก็พร้อมนะครับ สำหรับการเดินหน้าโครงการ กระตุ้นเศรษฐกิจรวมถึงการทำดิจิทัลวอลเล็ตด้วย
ก็จะแจกเป็นล็อตๆ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กันยายนโอนเงินเข้าสู่ระบบพร้อมเพย์แบ่งเป็นแบบนี้นะครับ
โดยในวันที่แรกคือวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน
ที่เลขบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลขศูนย์
วันที่ ยี่สิบหก
ที่มีเลขบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลขหนึ่ง สองและสาม
วันถัดไป ยี่สิบเจ็ด
ที่เลขบัตรประชาชนลงท้ายด้วยสี่ ห้า หก เจ็ด
วันสุดท้ายจะเป็นวันจันทร์ครับวันที่ สามสิบ
ที่บัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลขแปดและเก้า
นะครับก็จะจบสิ้นกระบวนการในการโอนเงินของกลุ่ม เปราะบางรวมและกลุ่มคนพิการในเฟสแรก
ท่านผู้ชมครับก็มาดูอีกเรื่องหนึ่งที่เราได้มีการโปรยกันไว้ เรื่องของเงินดิจิทัลวอลเล็ตนะครับ วันนี้นะฮะก็มีความคืบหน้าแล้วก็ชัดเจนมากขึ้นเกี่ยวกับการจ่ายเงินให้กลุ่มแรกก่อนเนี่ยนะก็คือกลุ่มเปราะบาง วันนี้ทางคุณลวรณแสงสนิท ปลัดกระทรวงการคลัง พูดถึงการจ่ายเงินในโครงการนี้เฟสแรกนะครับให้กับผู้มีสิทธิ์ชุดแรกเนี่ย สิบสี่จุดห้า ล้านคนก็คือกลุ่มของผู้ได้รับบัตรสวัสดิการของรัฐแล้วก็ผู้พิการก็จะแจกเป็นล็อตๆ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กันยายนโอนเข้าบัญชีนะฮะ โอนเงินเข้าสู่ระบบพร้อมเพย์ที่เชื่อมกับ บัตรประชาชนนะฮะแบ่งเป็นแบบนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบห้า กันยายนกรมบัญชีกลางนะครับโอนเงินเข้าบัญชีผู้พิการ สองล้านหกแสนคน และผู้รับ สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐที่เลขบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลขศูนย์ ยี่สิบห้า กันยายนนะครับนี่นะฮะ ส่วนที่เหลือจะโอนให้กับผู้รับสิทธิสวัสดิการของรัฐ ตามเลขหลังบัตรประชาชนถ้าอย่างนั้นเนี่ยผู้พิการเนี่ย จะได้รับหมดเลยวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนะฮะ หลังจากนั้น ยี่สิบหก กันยายน ผู้รับบัตรสวัสดิการของรัฐที่มีเลขบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลขหนึ่ง สองและสาม นะครับ ยี่สิบเจ็ด กันยายนผู้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐที่เลขบัตรประชาชนลงท้ายด้วยสี่ ห้า หก เจ็ด นี่นะฮะเลขสี่เลขห้าเลขหกเลขเจ็ด และสามสิบกันยายนนะครับผู้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐที่บัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลขแปดและเก้า นี่เห็นไหม ทาง ปลัดลวรณบอกนะครับว่าจัดกลุ่มการโอนเงินแต่ละวันให้กับผู้ได้รับสิทธิ์เพื่อไม่ให้กระทบกับการจ่ายเงินเดือน และที่ข้ามวันที่และที่ข้ามไปจ่ายวันที่สามสิบกันยายนเพราะ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเนี่ยมันตรงกับเสาร์อาทิตย์ระบบพร้อมเพย์ปิดนะฮะก็เฉลี่ยจะจ่ายเงินให้กับผู้รับสิทธิ์ กลุ่มนี้วันละ สี่ถึงห้า ล้านคน นี่อันนี้แบบเข้าใจง่ายๆเลยนะฮะ ในขณะที่ผู้ถือบัตรสวัสดิการของรัฐมีอยู่ สิบสามจุดห้า ล้านคน มีคนที่ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับบัตรประชาชน ประมาณสักสิบเอ็ดล้านคน และยังไม่มีบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชนมีอยู่ประมาณสักสองล้านกว่าคน คนกลุ่มนี้ท่านผู้ชมครับคนกลุ่มนี้ที่มีบัตรสวัสดิการของรัฐแต่ยังไม่ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนนะฮะประมาณสองล้านคนต้องรีบไปทำ ต้องรีบไปทำนะวันสองวันนี้รีบไปทำเลยนะฮะ ต้องไปผูกไว้พร้อมเพย์กับบัตรประชาชนให้เร็วที่สุด
อืม
เพื่อที่จะได้รับเงินตามกำหนด ถ้าทำไม่ทัน จะต้องรอรับเงินในรอบถัดไปแต่ช้าสุดต้องไม่เกินสิ้นเดือนนี้ไม่งั้นเนี่ยเงินจำนวนนี้จะถูกโอนกลับเข้าไปคืนรัฐนะฮะ นี่นะครับ ช่องทางการผูกพร้อมเพย์นะครับทำได้สามช่องทางก็คือติดต่อกับสาขาธนาคารที่ตัวเองมีบัญชี หรือว่าไปผ่านทางตู้ เอ ที เอ็ม หรือว่าผ่านโมบายแบงกิ้ง คือถ้า เอาง่ายๆเนี่ยนะเดินเข้าธนาคารน่ะที่ตัวเองมีบัญชีไว้แล้วก็บอกว่าเออช่วยทำผูกพร้อมเพย์ให้หน่อยผมมีบัตรสวัสดิการของรัฐนะฮะแล้วเดี๋ยวให้ทางเจ้าหน้าที่ธนาคารเขาจัดงานจัดการให้ใช้เวลาไม่นานนะครับ
อ่าอ่า
ส่วนการโอนเงินให้กับผู้พิการนะครับกรมบัญชีกลางอันนี้เขามีบัญชีอยู่แล้ว ก็จะโอนให้ในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนฉะนั้นผู้พิการเนี่ยได้รับก่อนเพื่อนเลย ยี่สิบห้า กันยายนนะฮะสองล้านหกแสนคน นี่นะครับ เมื่อมีการโอนเงินสดเข้าไปแล้วก็สามารถถอนมาใช้ได้เลยมั่นใจว่าเม็ดเงินที่ช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง สิบสี่จุดห้า ล้านคนนั้น เอ่อ เป็นเงินก้อนที่ใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่เคยมีมาที่ใส่ลงไปพอไปรวมกับกองทุนวายุภักษ์ที่จะเปิดขายเข้าไปกระตุ้นส่งเสริมตลาดทุน อีกมากกว่าแสนล้านทั้งหมดนี้ก็จะช่วยกระตุ้นให้เศรษฐกิจในปลายปีนี้กลับมาคึกคักแล้วก็เชื่อว่า จี ดี พี ทั้งปีจะโตได้ถึง สามเปอร์เซ็นต์ ก็มาลุ้นกันเพราะว่า เอ่ออย่างปลัดลวรณบอกว่า น่าจะถึงสามแต่ตอนนั้น ทางศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจของหอการค้าเนี่ยเขาบอกประมาณสัก สองจุดเจ็ด ถึง สองจุดแปด นะ
อืมอืม
ประมาณนี้ นะฮะ นี่นะครับตามนี้เลยนะฮะ
ชัดเจนนะฮะ
ใช่
อ่ะใครยังไม่มีพร้อมเพย์ก็ไปผูกซะ
ใช่ครับ
ไปให้เจ้าหน้าที่แบงค์ทำให้ก็ได้นะ
อืม
ซึ่งความจริงทำทางแอปของธนาคารได้นะฮะ
อ่า
แต่ถ้าเกิดไม่แม่ไม่แน่ใจไม่มั่นใจก็ไปให้ทางเจ้าหน้าที่แบงค์ซึ่งอยู่ในห้างเดี๋ยวนี้ก็มีนะแทบทุกแบงค์นะครับ
อืม นี่นะฮะแล้วก็อีกนิดเดียว
ครับ
วันอาทิตย์นี้วันที่สิบห้าวันสุดท้ายแล้วนะสำหรับการลงทะเบียนของคนที่มีสมาร์ทโฟน
อ่า ใช่
นะ เอ่อทางคุณจุลพงศ์เอ่อคุณจุลพันธ์รัฐมนตรีช่วยคลังบอกว่า จะปิดลงทะเบียนในวันที่ สิบห้า กันยายนนี้ในกลุ่มที่มีสมาร์ทโฟนยอดที่ลงทะเบียนแล้วตอนนี้อยู่ที่ สามสิบสอง ล้านคนกว่าๆแต่ยังจะไม่ลงทะเบียนในกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนต่อทันที
อืม
ฉะนั้นขอประชาสัมพันธ์ไปพี่น้องประชาชนเพราะอยากจะให้การจ่ายเงินในกลุ่มแรกจบก่อนส่วนจะเปิดลงทะเบียนเมื่อไหร่จะชี้แจงอีกครั้งหนึ่งซึ่งจะเลื่อนไปไม่น่าจะนานนะฮะเดี๋ยวลองฟังดูนะครับ
ภาพรวมโครงการเนี่ยตอนนี้ก็อย่างที่ได้ทราบนะครับในส่วนของงบประมาณเนี่ยเราก็พร้อมนะครับมีงบเพิ่มเติมปีหกเจ็ดอยู่ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน ล้านนะครับบวกกับการใช้งบกลางอีกบางส่วนเนี่ยก็เราก็มีเงินมาอยู่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วเนี่ยนะครับประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน ล้านเศษ นะครับในปีหกแปดเรามีงบประมาณที่ผ่านความเห็นชอบของสภาแล้วนะครับอีกประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน ล้านเศษนะครับสองส่วนนี้เนี่ยเป็นฐานตั้งต้นสำหรับการเดินหน้าโครงการ กระตุ้นเศรษฐกิจรวมถึงการทำดิจิทัลวอลเล็ตด้วยงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยก็จะมีการปรับเปลี่ยนเป็นไปดูแลในกลุ่มของเปราะบางเป็นการกระตุ้นในกลุ่มเปราะบางเป็นลำดับต้นกลุ่มเปราะบางเนี่ยก็ขอขอให้มันชัดเลยเนาะหนึ่งก็คือมันมีสองกลุ่มนะครับกลุ่มแรกคือกลุ่มผู้พิการ สองจุดหนึ่ง ล้านคนกลุ่มที่สองคือกลุ่มเปราะบางนะครับเป็นกลุ่มที่ ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับซึ่งประชาชนจะรู้อยู่แล้วว่าเขาอยู่กลุ่มนี้นะครับมีทั้งสิ้น สิบห้า สิบสามจุดห้า ล้านคนซึ่งทั้งสองกลุ่มนี้จะได้รับเงินเป็นเงินสดเริ่มวันที่ ยี่สิบห้า เดือนกันยายน นะครับ ยี่สิบห้า เดือนกันยายนใช้เวลาประมาณทั้งสิ้น สี่ วันครับเพราะว่าระบบนี้มีข้อจำกัดในเรื่องของการโอนแต่ละวันนะครับมันจะ limitation มันจะอยู่ประมาณวันละ สี่ ล้านกว่ากว่ารายนะครับทาง กระทรวงการคลังซึ่งเป็นผู้ตั้งโครงการก็ได้วางแผนไว้เรียบร้อยนะครับโดยในวันที่แรกคือวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนะครับกลุ่มที่จะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทคือกลุ่มผู้พิการทั้ง สองจุดหนึ่ง ล้านราย บวกกับกลุ่มคนที่เป็นบัตรสวัสดิการที่ถือบัตรประชาชนและลงท้ายด้วยเลขศูนย์ นะครับอันนี้วันที่ ยี่สิบห้า นะครับวันที่ ยี่สิบหก จะเป็นกลุ่มที่ลงท้ายบัตรประชาชนด้วยเลขหนึ่งถึงเลขสามก็มีอีกสี่ล้านกว่ารายวันถัดไป ยี่สิบเจ็ด นะครับก็จะเป็นกลุ่มที่ถือบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลขสี่ ถึงเลขเจ็ดนะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด สี่หลักนะครับ วันสุดท้ายจะเป็นวันจันทร์ครับวันที่ สามสิบ กันยายนจะเป็นกลุ่มที่ถือบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลขแปดและเลขเก้านะครับก็จะจบสิ้นกระบวนการในการโอนเงินของกลุ่ม เปราะบางรวมและกลุ่มคนพิการในเฟสแรกภาพรวมโครงการเนี่ยตอนนี้ก็อย่างที่ได้ทราบ
นี่นี่นะฮะ อันนี้ก็อย่างที่เราอธิบายไปฉะนั้นเนี่ย ที่ชัวร์ก่อนเนี่ยนะฮะอย่างที่คุณจุลพันธ์บอกในการทยอยจ่ายแล้วก็กลุ่มที่มีสมาร์ทโฟนลงทะเบียนได้ถึงวันที่สิบห้ากันยายนก็คือวันเสาร์นี้กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนรอไปก่อนเดิมทีเนี่ยกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนวันที่สิบหกลงเลยนะ
อืม อืม
อันนี้รอไปก่อนแต่ไม่น่าจะนาน แล้วก็ กลุ่มเฟสสองนั้นปีนี้ไม่มีแล้วไปว่ากันปีหน้านะแล้วปีหน้าของกลุ่มเฟสสองนี้จะจ่ายเป็น สองงวด ห้าพัน บวก ห้าพัน หรือหมื่นหนึ่งเลยเดี๋ยวไปว่ากันอีกที
อืม
เพราะยังไม่มีคำตอบตรงนี้นะฮะเอาแบบนี้ก่อน
อืม
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ